วันนี้เรามีวิธีการเพิ่มพื้นที่หน่วยความจำในมือถือของเราค่ะ เมื่อเราใช้มือถือไปสักระยะหนึ่งมือถือเราจะอืดนะคะ เราก็มีวิธีการล้างขยะออกจากเครื่องได้ค่ะ
เวลาที่ใช้โทรศัพท์ไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ จะมีอาการอืดช้านะคะ ตอนนี้เราจะมาลบไฟล์ขยะกันค่ะ ด้วยการเข้าไปที่ตั้งค่านะคะ เราไปดูที่การจัดการแอปค่ะ กดเข้าไปค่ะ ต่อไปเรามาเลือกตรงรายการแอปนะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องเราโชว์ขึ้นมานะคะ คราวนี้เราก็มาดูกันค่ะว่าไฟล์ขยะนั้นเราจะลบได้อย่างไรนะคะ ไฟล์ขยะก็คือไฟล์ที่เราได้เคยเปิดใช้งานในแอปนั้นๆแล้ว พอเราปิดไปก็จะยังมีไฟล์ที่เป็นแคชนะคะ ซึ่งเป็นไฟล์ที่กินพื้นที่ในโทรศัพท์ของเรานะคะ เราจะมาลบกันค่ะ สมมุติว่าอเล็กจะลบตัวนี้นะคะ กดเข้าไป ก็จะมีรายละเอียดบอกเรามานะคะ ว่าการใช้เนื้อเนื้อที่เก็บข้อมูลเนี่ยเท่าไหร่สำหรับแอปนี้นะคะ ก็จะมีการบอกรายละเอียดเรานะคะ ให้เรากดเข้าไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลค่ะ กดเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่ามีคำว่าทั้งหมดแอปข้อมูล ล้างข้อมูล อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราเลือกล้างข้อมูลนะ ข้อมูลทั้งหมดก็จะหายไปค่ะ แต่เราไม่ได้มาล้างข้อมูลนะคะ เราจะมาล้างไฟล์ขยะค่ะ หรือว่าการล้างแคชนั่นเองค่ะ แคชของแอปนี้นะคะ ใช้พื้นที่เราไปถึง สี่สิบเก้าจุดหกสอง เมกะไบต์ คราวนี้อเล็กจะเอาพื้นที่ตรงนี้คืนมาค่ะ ด้วยการกดที่ล้างแคชนะคะ เราก็กดเข้าไปตรงล้างแคชค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างแคชของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแอปนี้ เราก็จะได้พื้นที่กลับคืนมาค่ะ แคชก็จะโชว์ขึ้นมาเป็นศูนย์ต่อไปนะคะ เราก็มาไล่ล้างแคชให้หมดค่ะสำหรับทุกๆแอปพลิเคชันที่เราใช้นะคะ ย้ำว่าล้างแคชนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่ล้างข้อมูลนะคะ ถ้าล้างข้อมูลนั่นคือการลบข้อมูลออกทั้งหมดค่ะ ตรงนี้ต้องระวังนะคะ อย่ากดผิด เพื่อให้เข้าใจนะคะ อเล็กจะลองเปิดใช้งานขึ้นมาสักหนึ่งแอปค่ะ เช่นเข็มทิศ ตอนนี้นะคะ อเล็กไม่ได้ใช้งานแอปพลิเคชันนี้นะคะ แคชก็จะยังเป็นศูนย์ เดี๋ยวเราลองกลับไปใช้งานแอปพลิเคชันนี้ค่ะ แล้วกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเขาเก็บแคชสำหรับแอปพลิเคชันที่เราเปิดใช้ตอนนี้เท่าไหร่ สมมติว่าเราใช้งานเข็มทิศตอนนี้นะคะ ก็จะหมุนไปหมุนมา ต่อไปนะคะ เราก็ปิดแล้วเราก็เปิดเข้าไปตามขั้นตอนเดิมเพื่อไปดูแคชกันค่ะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยแคชโชว์ขึ้นมาทันทีเลยว่า เก้าสิบแปด เค บี จุดสามศูนย์ เค บี ก็คือที่เราเปิดใช้งานเมื่อกี้ค่ะ เขาจะเก็บแคชไว้ทันทีเลยนะคะ ซึ่งพอเราปิดไปเราไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่พื้นที่ของเราก็ยังคงใช้งานอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะปิดแอปนั้นไปแล้วนะคะ ก็ยังมีไฟล์แคชหรือว่าไฟล์ขยะเนี่ยค่ะ ค้างอยู่ตรงนี้เราก็มาล้างแคชตรงนี้ได้เลย